ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Resident Evil Village นะครับ หลังจากที่เราจบเรื่องราวในภาคหลักไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นโหมดที่มีเพิ่มเข้ามาหลังจากจบเรื่องหลักนะครับ เป็น The Mercenary หรือโหมดทหารรับจ้างนั่นเอง โหมดนี้นี่มีมาตั้งแต่สมัย Resident Evil ในภาคเก่าๆนะครับ ก็คือการทำคะแนนสูงสุดในพื้นที่ที่เขากำหนดให้ ตอนนี้มีแค่ด่านเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนเลย เพราะยังไม่รู้ว่ามันจะอิงกับระบบเก่าๆหรือเปล่า จะมีเรื่องของการทำคอมโบ ฆ่าศัตรูต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ย ไม่เห็นเข้าเมนูเลยได้เลย โอเค โอ้กระเป๋าใบใหญ่มาก ดุ๊กก็อยู่ด้วย ฮัลโหลดุ๊ก สวัสดี เดี๋ยวนะ มีของตรงนี้ อันนี้อะไรอะตรวจสอบกฎของโหมดทหารรับจ้าง ก่อนอื่นคุณต้องซื้ออุปกรณ์หรือวุฒิที่จำเป็นจากร้านค้า จากนั้นก็ปราบศัตรูให้ได้มากที่สุดเมื่อลงสนามภายในเวลาจำกัด รักษาจังหวะการเล่นให้ดีและสะสมคอมโบเพื่อรับคะแนนพิเศษ เมื่อคุณปราบศัตรูได้ถึงจำนวนหนึ่ง เป้าหมายของคุณจะหายไป แตะที่เป้าหมายเพื่อเสร็จภารกิจ และยังย้ายไปยังพื้นที่ถัดไปพิชิตพื้นที่ให้มากขึ้นเพื่อสะสมคะแนนมากขึ้นสำหรับแต่ละด่าน นอกจากนี้คุณสามารถแตะลูกแก้วเหลืองเพื่อรับเวลาโบนัสแล้วสนุกต่อไป แม่ ในส่วนของลูกแก้ว คุณยังมีลูกแก้วสีฟ้าที่จะทำให้คุณมีความสามารถพิเศษ แต่ละลูกมีความสามารถสามแบบให้คุณได้สุ่มเลือก ดูท่วงท่าเท่ๆ ทั้งหมดที่เข้ากับสไตล์การต่อสู้ของคุณ คุณจะเก็บความสามารถนี้ไว้ระหว่างพื้นที่ต่างๆ และคุณก็มีความสามารถได้ไม่จำกัด นอกจากนี้หากคุณติดตั้งความสามารถเดิมหลายครั้งความสามารถนั้นจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คอยจับตาลูกแก้วพวกนั้นเอาไว้ให้ดีๆล่ะ เงินหรือเวลาที่เหลือเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายจะถูกนับรวมเป็นคะแนนสุดท้ายของคุณ เช่นเดียวกับจำนวนที่ปราบได้และคอมโบต่างๆ คะแนนสุดท้ายนี้จะเป็นตัวกำหนดอันดับของคุณ อันดับเมื่อจบด่านยิ่งสูงรางวัลที่คุณจะได้รับก็ยิ่งดี ขอให้โชคดีนะ โอเค แล้วนี่เล่นได้ไหมเนี่ย นี่เราต้องออกไปตรงนี้ใช่ไหม
If it's just looking, window shop away.
สวัสดี ลูกถ้าแค่จะดูก็เอาเลย ดูดิ ดุ๊กมีอะไรขายอ่ะ เรามีตังอยู่สองหมื่นนะครับ อัพได้ด้วยเหรอ มีปืนพกอย่างเดียว
Choose wisely. Your life may depend on it.
เอ้า เรามีแต่ปืนพกอย่างเดียวเห รอ
Leaving so soon?
แล้ว กระสุน
Welcome, Ethan.
กระสุนที่เรามีเพื่ออะไรอ่ะ กระสุนปืนลูกซองกระสุนไรเฟิลลูกยิงอ๋อจะ
Pay me no mind.
ประมาณว่าซื้อในนี้เอา ลูกซองกระบอกไหน ที่ดูเข้าท่า อืม ขาดอีกหมื่นหนึ่งนะครับ ก็จะได้ โอเคงั้น เราขายกระสุนไรเฟิลมันจะพอได้ไหมอีกหมื่นหนึ่ง ไม่ได้ว่ะ อืม ได้สองหมื่นห้าพัน อยากจะซื้อลูกซองกระบอกละสามหมื่นนะ ลองออกไปดูเลยนะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นสัก ที
Thank you for your patronage.
ยังไม่ได้อุดหนุนอะไรเลยดู เริ่มเอาชนะศัตรูสิบห้าคน อยู่ไหนศัตรู อุ้ยมีพลังชีวิตด้วย เยส โบนัสเวลาคอมโบสอง คอมโบสาม โอ้ยมีของให้เก็บด้วยนี่ เราสะสมคอมโบได้ไหมเนี่ย คอมโบจะหายว่ะ ไปเก็บสีฟ้ากันครับ อันนี้คืออะไร ใช้แต่แรงพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ความเร็วลดลง ลูกศรของความเสียหายมาคือการเคลื่อนที่ของศัตรูลดลง เออ เอา slow motion นะ จง slow นี่ slow แล้วเหรอ combo ห้า เหมือนโดนหัวจะแรงกว่านะ ยิงอ่อมไว้ก่อน ยิงอ่อมไว้ก่อน combo จะหายว่ะ โอเคฮะ นี้เราต้องจำ map ให้ได้แล้วเนี่ย มีศัตรูใกล้จะตายอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง จะไปเอาลูกแก้วพลังนะ เอ้ยลูกแก้วอะไรวะ ลูกบอลนี่เนี่ย อืม อืม ยิงหัวไป อันนี้อะไร เวลาเพิ่มขึ้นสามสิบวิ โอเค มีตัวหนึ่งเรายิงเกือบตายแล้วอะอยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค คอมโบสิบสอง ปืนพกแม่งเอาจริงๆถ้าสถานการณ์นี้ไม่ทันจริงนะฮะ สี่ตัวสุดท้ายดิตัวเนี้ย แม่มีโยกหลบมีโยกหลบ แหวเรียบร้อย ได้แบบฟูๆเลยฮะ แล้วเวลาก็เหลืออยู่ด้วยเหรอใช้กระสุนปืนเพิ่ม อ๋อจริงๆแล้วเราวิ่งสำรวจพื้นที่ได้หมดเลยนะ เราต้องวิ่งไป ต่อยอยู่นี้ก่อนพอหมดเวลาใช่ไหมอึ๊บ จบพื้นที่นี้ พื้นที่ที่หนึ่ง อ่าไม่เห็นมีเกตมีอะไรเลย ได้แสนจากอีกห้าพันนะ <laughs> อ่าฮะก็กลับมาที่เดิม แล้วก็เก็บของ
Naturally.
มาดุกขอซื้อ หรือจะเล่นสไนดีวะ สไนแล้วกันครับ งั้น
Ah, so you noticed that.
แล้วก็อัพหน่อยเนาะ นี่ อ้าวตังค์ไม่พอซะแล้ว
This is all an investment, Ethan.
เอ่อกระสุนปืนพก มีเยอะมากเลยขายกินบ้างเดี๋ย ขายให้หมดเลยอะ แต่เราใช้สไนในการต่อสู้ สี่สิบห้า นัด นานจัง <laughs> โอเค กระสุนลูกซองเก็บไว้ ปืนพกก็ขายเว้ย ไม่ใช้ หรือเอาไว้เวลาจวนตัวดีวะ ไม่ขายแล้วครับ ขายไปดีกว่า มันก็ไม่พอจะซื้อลูกซองอยู่ดีนะ ไม่ เป็นไรลองดู
This should be enough.
หมื่นหนึ่งเหรอ พอซื้อลูกซองสักกระบอกวะล่ะ อ่าพอว่ะ
You'll be slaughtering things in droves.
ซื้อไว้ก็ได้ ครับ อือฮึ โอเคว่ะ อย่างงี้
A good deal,
กำหนด shortcut หน่อย
if I say so myself.
ผมรัดไปไรเฟิลเป็นปืนหลักเราฮะ ผมรัดลูกซอง โอเค อัพกระสุนไรเฟิลหน่อยดีกว่า ให้ มัน
Well then, feel free to peruse.
บรรจุได้เยอะๆ ความจุกระสุน อ้าว ห้าพันห้า ไม่พอ
Sorry, but I do not give discounts.
ขอโทษนะแต่ฉันไม่ลด ราคาให้
Till next we meet.
หรอก เราพบกันใหม่ อ่ะ ไปลองดูใหม่ เหมือนมันจะง่ายเลยอะ <laughs> อืม เรามีระเบิดไหมเนี่ย ไม่มีอะนะ โอ้ยนัดละตัวว่ะ โอ้ยของมันวิ่งเก็บได้เยอะแยะเนี่ย มีศัตรูด้วย อืม อืม เออยิงไข่ยิงไข่ เอออุ้ยโดนด้วย เออ มีใครตรงนี้มาดูดิ ยิงหัวทำความเสียหายมากขึ้นนักชิมสุดสยองฟื้นฟู เอช พี เล็กน้อยมาชนะศัตรูได้ อ๋อเอื้อมไม่ถึงโจมตีระยะไกลทำความเสียหายมากขึ้นเอาฟื้นฟู เอช พี แล้วกัน ฟื้นฟู เอช พี มามามาอีกมา เออ ไปไหนหมดแล้วศัตรูอ่ะ มีเวลาอยู่ตรงนู้นว่ะ ศัตรูไปไหนหมด คอมโบหายแล้วอย่างนี้ หาไม่เจอฮะ เอาเวลาก่อนนะ โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยยิงไม่เข้าอืม เออเอา อุ้ยว้าว ยิงดิวะเออ อุ้ยว้าวอีกแล้ว ไม่ถนัดทนายเลยวะ แต่เรามีลูกซองนี่หว่า เออยิงทนายไปก่อน มีตัวยิงมาจากตรงนี้ไงวะ โอ้โหแม่นเหลือเกินมึง อืม มีไหม จะมีอีกนะ มีเสียงอยู่ ขโมยจะหายเว้ย เอ๊ะอยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่ที่สูงเชียวเหมือน ต้องรู้พื้นที่ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะนะ แล้วไม่ใช่จะยิงโดนแล้วเนี่ย อืม เป้าหมายเกิดแล้ว เกิดตรงไหนล่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนว่ะ ขาดช่วงขาดตอนสุดๆ อืม ลูกซองมาล่ะ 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 อืม อื อืม ตัวนั้นก็อยู่ตรงนั้น อันนี้มันในนั่นด้วยว่ะ ขึ้นไปยังไงวะเนี่ยอ๋อ โอ้ ยิงระยะนี้เลยเนี่ย นี่อะไรความสามารถ โจมตีระยะประชิดความเร็วเพิ่มขึ้น โจมตีระยะไกลทำความเสียหายมากขึ้น เอาโจมตีระยะไกล แล้วศัตรูไปไหนหมดเนี่ย ครบแล้วเหรอ อ๋อเจอละ ระยะไกลทำความเสียหายเพิ่มขึ้น เออ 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 ล่างล่าง อืม ครบไหมครบแล้วนะครับ ยี่สิบสามตัว โอเคอะ จบพื้นที่นี้ คะแนนไม่ดีเท่าไหร่ อ๋อมันสะสมจาก ตรงนี้เลยเหรอผลลัพธ์พื้นที่ อืมรูปแบบของ Mercenary ก็จะประมาณนี้อ่ะ ก็พอได้อยู่นะ เล่นเพลินๆนะครับ
Naturally.
เราน่าจะต้องอัพอืม อัพสไนอีกว่ะ ให้แรงขึ้นไปอีก โอ้โหตังค์ไม่มีเว้ย อัพเข้าไป
Hmm? What? Ah, it's fine. All finished.
แล้วขายอะไรได้บ้าง ส่วนปืนพกสิบห้านัด ใช่เหรอวะอ๋อสองร้อยสี่สิบนัด มันเลื่อน ไปไม่ได้เหรอแบบเยอะๆ <laughs> โอเคอะ ขายไป
There he is.
ลูกซองเอาไว้จวนตัวนะ ครับ
This is all an investment, Eva. A good deal, if I say so myself.
ป่ะลุยต่อ มีไม่รู้ว่ามีกี่พื้นที่นะฮะ ถ้าศัตรูยี่สิบคน เออหนึ่ง เอาความสามารถเลยแล้วกัน นักชิมสุดสยองอ่ะ ให้รีเลือดนะ เออ เออ ตัวบนราคา เออ เอ้ย เออ บ้านเออ ลูกซองมา โอ้ยไอตัวนี้ด้วย มาหมดเลยด้วยว่ะศัตรู เวลามา อืมคอมโบจะหายคอมโบจะหาย เออ เออ อืม ยิงเข้าไป เหมือนมีศัตรูอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงไหนวะ มันยิงมาจากหลังคา ไม่ยอมบอกตำแหน่งศัตรูเลย โอเคละอืม มันต้องอ้อมไปทางไหนวะ อ้อมทางนี้ป่ะ อ้าวคอมโบหลุดไปแล้วนะครับ เซ็งเลย เออ บนหลังคา โอ้ยจะขอหนึ่งหนึ่งแล้วหน่อย เออ แม่งแม่นจังเลยเนาะ เออ ขอหนึ่งหนึ่งเอา <laughs> เออไม่หลุดไม่หลุดคอมโบไม่หลุด เวลาล่ะเวลาดี สามสิบสองตัวเลยเหรอ น่าจะต้องเข้าบ้านนี้หรือเปล่า อุ้ยคอมโบหลุดอีกแล้ว อืม อืม ยิงเข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ยยิงไม่โดนเหรอ เออไม่ต้องเล็งเนี่ย อืม นี่ตัวอะไรอ่ะโอ้นัดเดียว ความสามารถวะ เจ้าแห่งดาบที่ทำความเสียหายอ่ะเมื่อใช้ปืนชนะศัตรูมีโอกาสระเบิด อ่ะมาคนเผาศพ ความสามารถคนเผาศพ ไม่รู้ว่าตัวเลขตรงนั้นคืออะไรวะ เราควรจะต้องมุดออกไปตรงนี้ป่ะ ลงเอา ออกนี้ โอเคเจอเลย มา ตุ้ม มา ระเบิดเลยเว้ย ปื้อสองตัว ไหนวะไหนวะเสียงเสียง เอ้ย เอ้ยหัวระเบิด ได้รับแรงระเบิด มาอีกมา นี่ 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 ไอตัวนี่ว่ะ เฮ้ย อันตรายนะครับ เอ้ยหัวหน่อย หัวเข้าไป ตัวเดียวว่ะ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย พื้นที่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเอาจริงๆ แล้วอีกตัวมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจออะ เราพลาดตรงไหนไป เฮ้ยนี่ไง เอ้ย เอามือบังทำไม เอ่ออะดรีนาลีน อ๋อมันต้องเอาความสามารถเก่าออกนะครับ นักชิมสุดสยองนักชิมสุดสยองคนเผาศพ slow motion เหรอก็ดีนะ อะดรีนาลีน ฟื้นฟูเมื่อใช้ปืน เอช พี เล็กน้อยเจ้าแห่งดาบไม่เอาฮะ มันต้องบังคับเหรอ อ่ะฟื้นฟู เอช พี เล็กน้อยก็ได้อ่ะ จบแล้ว ครบนะครับสามสิบสองตัว วิ่งช้าเนี่ยอีธาน ไป complete พื้นที่ที่สามมีกี่พื้นที่เนี่ย ออกจากด่านแล้วกลับไปยังโหมดทหารรับจ้างหรือไม่ ผลลัพธ์รวมได้ระดับแรง A แรง A เหรอ บรรลุระดับ B ในหมู่บ้าน อะไรมันรู้ระดับ A อ๋อแล้วก็มีด่านต่อไปให้เล่น พื้นที่สี่มีสี่พื้นที่อันนี้มีสามพื้นที่ ก็เข้าไปเล่นต่อได้นะครับ ใช่ไหมดูดิ แล้ว อืมเราก็ต้องมาเก็บใหม่หมดเลย อ๋อประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดทหารรับจ้างอันนี้กติกาก็เหมือนเดิมเนาะ
Well then, feel free to peruse.
ดูก็ให้ตังเรามาซื้อของเหมือนเดิม โอเค
Pay me no mind. Take care.
ไว้เล่นได้เพลินๆนะครับ สำหรับโหมดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนดีกว่า นี่ไง อ่าอันดับทหารรับจ้างปราสาท ก็จะมีแรงบอกโอ้โหแรง S แล้วก็ เอส เอส แล้วก็มี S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  <laughs> ปลดล็อกความสามารถประหารชีวิตปลดล็อกด่านโรงงาน ถ้าแรง A จะปลดล็อกด่านต่อไปอ๋อโอเคครับงั้นจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ดีกว่า ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูสักแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ